สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูระบบน้ำหอยโข่งนะครับ ซึ่งซื้อมาในร้าน Shopee ในราคา 2,100 บาทนะครับ 2,100 บาท จำไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นหอยโข่งขนาด 2 แรงม้านะครับ นี่น่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ NKS นะครับ เสียงนิ่งเงียบมากเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เสียงนิ่งเงียบมาก 2 แรงม้านะครับ เราจะเสียบด้วยไฟฟ้าที่บ้านนะครับอันนี้จะต่อมาจากสระน้ำนะครับ ดูดน้ำมานี่ครับ ท่อไล่ PVC ไล่ไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ระบบ นี่ครับ ระบบน้ำสปริงเกอร์เราใช้ทั้งหมดในแปลงตรงนี้นะครับ30 หัวนะครับ30 หัว ก็พุ่งทั่วแปลงเลยทีเดียวนะครับ ดูครับ อันนี้ 30 หัว สปริงเกอร์นะครับ เราก็จะปลูกผักมากมายผักคะน้าสลัด ต้นหอมผักชี กระเพราโหระพาพริก มะเขือพวงมะเขือเปราะ สาระแหน่สลัดสีแดงก็มีนะครับ เยอะแยะนะครับ ในสวนนี่ครับ อันนี้คือเปิด 3 นาทีนะครับ ดู 3 นาทีครับน้ำท่วมแล้วครับ ถ้าเปิดนานมากกว่านี้นี่น้ำท่วมนะครับ เพราะว่าอัตราการออกกระจายน้ำนี่ดีเยี่ยมมากนะครับ เดี๋ยวเราจะทำท่อ PVC นะครับ จะวางไว้ในตรงจุดตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแรงดันสามารถได้มากกว่า 40 หัวนะครับสำหรับระบบหัวสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะวางระบบน้ำตั้งแต่นู่นมานี่ด้วยนะครับ เพราะว่าจุดตรงนี้เนี่ย30 หัวดูครับ ความแรงสุดยอดมาก จะให้ดูตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้ อันนี้เป็นตัวท่อที่อยู่ปลายสุดนะครับ นี่ท่อที่อยู่ปลายสุด อัตราการกระจายน้ำก็ยังรุนแรงนะครับ รัศมีอยู่ประมาณสัก 2-3 เมตรนะครับ รัศมีวงกว้างของน้ำกระจายนะครับ ระบบสปริงเกอร์ดูครับ อันนี้ก็จะเป็นผักคะน้าสวยงามครับ อันนี้กวางตุ้งนี้ท่วมแล้วนะครับ อันนี้คือ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีน้ำท่วมแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ